สำหรับหน้าต่างรับคืนจากการเบิก ในส่วนของรับคืนจากการเบิก เราสามารถทำได้ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ เรา new เอกสารขึ้นมานะคะ เราสามารถเลือกรายการเอกสารที่ต้องการรับคืนได้ว่าเป็นการรับคืนจากเอกสารประเภทใดนะคะ แล้วก็ระบุจำนวนสินค้าได้เลยนะคะ ว่าสินค้าที่ต้องการทำการรับคืนเนี่ยจำนวนกี่หน่วยนะคะ เลือกสินค้าขึ้นมา แล้วก็ระบุจำนวนที่ต้องการรับคืนได้ทันทีนะคะ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับสินค้าตัวนี้ว่าเป็นการรับคืนของจ็อบงานไหน ก็สามารถที่จะมาระบุในเรื่องของจ็อบงานต่างๆได้นะคะ เพื่อจะได้ control ในเรื่องของการรับคืนสินค้าแต่ละจ็อบ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้ากรณีที่เราต้องการจะใช้วิธีการอ้างอิงเอกสารนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราสามารถที่จะเลือกรายการเอกสารขึ้นมาก่อน ว่าเป็นรายการเอกสารประเภทใดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะเลือกเลขที่เอกสารจากการเบิกสินค้าได้เลยนะคะ ในกรณีที่มีหลาย ๆ การเบิกและรับคืนครั้งเดียวกัน ก็สามารถเลือกทีเดียวได้มากกว่า 1 เอกสารนะคะ หลังจากนั้นก็ระบุจำนวนที่ต้องการจะรับคืนจากการเบิกนะคะ ว่าแต่ละเอกสารเนี่ยรับคืนจำนวนกี่หน่วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าต้องการจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเป็นการเบิกนะคะจากจ็อบไหนนะคะ แล้วก็เป็นการรับคืนจากจ็อบไหนมา โปรแกรมก็จะ default ในส่วนของรหัสจ็อบมาให้อยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ เรื่องของเลขที่วันที่เอกสาร run auto ได้อยู่แล้วจากระบบนะคะ ถ้ามีคำอธิบายรายการเพิ่มเติมสามารถใส่เพิ่มเติมได้ที่ remark นะคะ หรือว่า description นะคะ หลังจากนั้นเราสามารถเซฟข้อมูลนะคะ แล้วก็สั่งปริ้นได้ทันทีนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างฟอร์มนะคะ หน้าจอรับคืนจากการเบิก ในส่วนของฟอร์มก็เช่นเดียวกันนะคะ โปรแกรมจะมีมาตรฐานฟอร์มที่มีข้อมูลครบถ้วนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าต้องการดีไซน์เพิ่มเติมตามรูปแบบของบริษัทเรานะคะ สามารถที่จะโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ รวมถึงเพิ่มคอลัมน์ต่างๆได้นะคะ โปรแกรมก็จะมี tool รองรับให้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็เลยเป็นตัวอย่างนะคะ ส่วนของหน้าจอนะคะ รับคืนจากการเบิกค่ะ